Revo เข้าใหม่ สี่ ประตูเกียร์แมนนวลคุณพี่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัว สองจุดสี่ เป็นตัว Mid Double Cab Prerunner ปี ยี่สิบเอ็ด รถหน่วยงานมือเดียวคุณพี่ปลดระวางเป่าศูนย์นะคะ ใครที่หาไปใช้งานนะ บอกเลยว่า สี่ ประตูเกียร์แมนนวลค่อนข้างที่จะหายากมากๆ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้น อย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วกับอันอันทอโต้เช่นเคยเลยค่ะพี่ๆหนูอยู่ที่บริษัททอโต้นะคะสำนักงานที่สองมีนบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคุณพี่นำรถเข้าใหม่นะคะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะเป็นตัวยกสูง Double Cab Prerunner นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้จะได้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ รุ่น Mid Double Cab Prerunner เกียร์แมนนวลนะคะปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นกิโลนะคะกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้อาบน้ำทำสปาเลยคุณพี่ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะคะสำหรับใครที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปอายุงานเกินปีไม่ติดวอร์ดแบ็กริดบูโรมาจัดได้เลยนะคะไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมมาใดๆทั้งสิ้นนะคะมาดูในส่วนของคันนี้นะคะตัวนี้จะได้ในส่วนของไฟหน้านะคะที่เป็นไฟเดิมโรงงาน แจ้งก่อนนะพี่ๆสำหรับใครที่อยากเข้ามา test drive มาลองขับนะคะมาดูรถตัวจริงนะสามารถ walk in หน้าบริษัทได้เลยนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างนะ คันนี้นะคะเดิมโรงงานสภาพตัวรถสวยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน แอล อี ดี นะคะมี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full แอล อี ดี กระจังหน้าจะได้เป็นสภาพเดิมโรงงานเป็นเทาตัดกับดำนะคะตัวเทาเนี่ยจะเป็นเทาเมทัลลิกนะคะป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ขาได้ปลาได้เลขตามนี้เลยนะคะ ภาษีพรบเนี่ยนะเราจัดเตรียมให้จัดต่อให้นะคะไม่ต้องห่วงนะ ในส่วนของล้อแม็กจะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางใหม่มากนะคะดิสเบรกคู่หน้านะคะ โช้คอัพซุ้มล้อสภาพเดิมโรงงานนี่ให้ดูนี่ค่ะ ไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมมาร์ค คิว ซี Spot Met Art ทุกอย่างเดิมโรงงานบอดี้แก้มข้างแผงประตูนะคะไม่มีร่องรอยเลยสภาพสวยนะคะคันนี้ก็จะได้บันไดขึ้นข้างเดิมไม่มีร่องรอยแตกรายงานนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะจะได้ไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวกระจกนะ คันนี้ก็จะได้มือเปิดเป็นโครเมียมแท้สี่บานนะคะกระจกเดิมนะคะติดในส่วนของแจ้งเตือนการขโมยของกระจกให้แล้วนะคะ รถสวยแม็กเดิมนะคะทั้งสี่ล้อด้านหลังได้เป็นดัมเบรกแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูภายใน นี่ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ปรับทำสปานะคุณพี่เอามาให้รับชมกันก่อนนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายมาสีขาว อันนี้คือสภาพเดิมเลยยังไม่ได้ล้างชงนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกขาดลายงาบอดี้แผงประตูเดิมนะ เดี๋ยวต้องขัดให้นะคะ กระจกออโต้หนึ่งบานนะ ปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกตัวกระจกนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดนะคะ ร่องรอยไม่มีสปอนเม็ดอาร์คสภาพสวยเดิมโรงงาน กุญแจจะได้กุญแจไปเสียบสตาร์ทแบบนี้นะคะ ให้เช็คแป้นเบรกแป้นเกียร์ยังไม่สึกยังไม่หล่อนะคุณพี่ ใครที่หาไว้ใช้งานตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ มีโหมด Eco แล้วก็โหมด Power โหมดมาให้ในตัวนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะ นี่เดิมหมดนะหนูบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้คันนี้สวยจริงนะคะ ได้ไปใช้งานนี่บอกเลยว่าคุ้มนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่นะสตาร์ทติดปกตินะคะ ตัวรถนะไม่มีแบตเสื่อมสภาพนะคะ เราเช็คให้เนาะแต่ถ้าแบตเสื่อมสภาพแบตเก่าเนี่ยนะใช้งานมาหลายปี เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรนะคะ ก็เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณพี่พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมโรงงานเช่นกัน สามารถทิมหน้าจอได้ ฝั่งนี้ก็จะรับโทรนะคะ สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้นะคะ ก็จะควบคุมในส่วนของแผงหน้าจอตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นจอทัชสกรีน นี่ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อ Bluetooth ยู เอส บี ได้นะคะ เชื่อมต่อแบบไร้สายหรือว่าจะเป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะ มี Power Outlet มาให้ แอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัวมิดนะ มันจะมีกล้องนะคะ ด้านหลังมาให้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นกะระยะถอยจอดมาให้ด้วยนะคะ กระจกตัดแสงเป็นแมนนวลอยู่นะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ที่เก็บแว่นตา ที่บังแดดนะคะ นี่เขาดูแลรถดีนะ คุณพี่ถ้ารถหน่วยงานนะ เขาจะไม่ค่อยนะคะ ถอดอะไรออกหรือว่าจะปรับเปลี่ยนดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ค่อยมีนะคะ เขาจะคงสภาพตัวรถให้เป็นสภาพเดิมๆ เพราะว่าเขาต้องมีการคืนสัญญาตัวรถนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านในก็มีมาให้ เบาะตึงนะคะ ไม่มีรอยแตกขาดแต่ว่าเหลือแค่ปรับทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ ใครที่หาไปใช้งานคันนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละหมื่นต้นๆนะคะ ไม่เกินหมื่นพันนะ สวยนะคะคุณพี่นี่เหลี่ยมสันบอดี้หัวน็อตนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ใครหาไว้ใช้งาน เดี๋ยวถ้าอยากเข้ามาดูรูปนะคะ หรือว่าอยากมาลองขับมาลองดูรถหลังจากอัปเดตตัว รถเนาะเดี๋ยวชงรถให้นะคะก็สามารถ walk in หน้าบริษัทเราได้นะคะเส้นสายเหลี่ยมคมบล็อกเด็กมีให้ครบนะคะเสาจิงโจ้ด้านหลังสองตำแหน่งเนาะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะสภาพสวยๆตึงๆมีที่พักแขนกั้นกลางไม่มีรอยแตกย่นไม่มีแตกขาดลายงากระจกเดิมรอบคันนะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อีกหนึ่งคันสำหรับพี่ท่านใดที่หาไว้ใช้งานรีบเลยนะคะสีขาวค่อนข้างหายากนะนี่นะคะสติกเกอร์ Prerunner ข้างคันมีมาให้นะคะทั้งสองฝั่งเลยในส่วนของไฟท้ายก็จะได้ไฟท้ายเดิมนะคะสปอยเลอร์นะคะด้านหลัง อ่ะขออภัยนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังให้ดูนะ มีร่องรอยเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่มีรอยแตกร้าวใหญ่นะคะเป็นร่องรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะตัวนี้ก็เป็นของเดิมติดมาจากรถนะกระจกด้านหลังก็เดิมนะคะติดไล่ฟ้าไล่หมอกมาให้ไฟเบรกดวงที่สามนะคะเป็น แอล อี ดี มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกล้องถอยหลังที่เป็นเดิมโรงงานให้แบตโลโก้อยู่ครบไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะคะสภาพเดิมเป็นไฟ แอล อี ดี กันชนสวยนะคะคันนี้รถไม่มีร่องรอยเลยอันนี้คือสภาพรับเข้านะหนูบอกเลยว่าคัดรถให้คือคัดจริงนะคะและคัดประวัติศูนย์แค่มือเดียวด้วยนะคะให้ดูบอดี้แก้มข้างๆนะคะสวยทุกมุมและตัวรถเนี่ยสีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนเลยสภาพสวยเดิมทั้งหมดนะคะ แม็กอลลอยเดิมไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายใช้งานได้ปกตินะคะ นี่คอนโซลด้านใน สวยหัวน็อตทุกฝั่งสภาพเดิม เนียนกริปนะคะใครหาไว้ใช้งานรีบเลยนะเดี๋ยวล้างชงให้แน่นอนนะคะมีร่องรอยขี้ฝุ่นนะคะคันนี้ ร่องรอยตัวรถที่เป็นรอยแบบชนหนักหรือว่าโดนเบียดโดนเสียดมาไม่มีนะมีแต่มีแค่ขี้ฝุ่นเท่านั้นนะคะ นี่นะคะมาดู ด้านใน สวยทุกมุมเอาจริงนะคะคุณพี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะได้เป็นปียี่สิบเอ็ดฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะได้รถสวยนะคะสี่ประตูเกียร์แมนนวลด้วยนะคะเหลี่ยมสันโคมบอดี้หัวน็อตเดิมเลย นี่ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ใครที่มีรายได้ สองหมื่น บาทนะคะอายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรคุณพี่คะโทรเข้ามาหาหนูได้เลยทักเข้ามาได้เลยนะตัวนี้เขาได้แม็กเฉพาะรุ่นด้วยนะคะตัวรถนี่สวยมากสีขาวตัดดำหล่อเท่สุดๆถ้าเป็นสีดำหนูมีคันหนึ่งเป็นปียี่สิบสี่ประตูเกียร์แมนนวลเหมือนกันราคาถูกกว่าคันนี้อยู่หมื่นหนึ่งถ้าคุณพี่สนใจก็ทักมาสอบถามได้หาสีดำหาสีขาวทักมาได้เลยนะคะแต่สีดำดำเนี่ยค่อนข้างหายากนะ ใครสนใจนะคันนี้นะคะทักมาได้ตัวพิเศษตัวมิดนะคะคุณพี่รุ่นท็อปท็อปขึ้นมาแล้วนะราคาดีนะคะไม่ข้ามหกแสนด้วยนะถ้าพี่สนใจทักมาได้เดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ สำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานเป็นเครื่องดีเซล สองพันสี่ร้อย ลิตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะคุณพี่ สำหรับหัวน็อตแท่นเครื่องนะ แห้งสนิทนะคะ เดิมนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึม ไม่มีของเหลวไหลรั่วซึมออกมา แท่นเครื่องแห้งเลยนะคะสำหรับของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้นะคะ เราดูแลให้หมด ถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพหนูเปลี่ยนลูกใหม่ให้ อันนี้แบตนะคะ เดี๋ยวเช็คให้เนาะว่าแบตปีอะไรนะคะ ถ้ามันปีเก่าแล้วหรือว่าใช้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนยกลูกให้เลยนะ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ อันนี้เช็คตรวจสอบได้เลยนะ บอกเกรดรุ่นชัดเจน แจ้งปีผลิตชัดเจนนะคะกระโหลกซุ้มล้อคานคัสซีไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะ หัวน็อตมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างเดิมเหลือแค่ขัดล้างทำสะอาดเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีขยับเลย รูกลมสวยๆ เม็ดอาร์ค สปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะสำหรับกรองอากาศของเหลวหม้อน้ำทุกอย่างเราดูแลเราเช็คตรวจสอบให้ สายพาน timing เอยเช่นกันนะคะ ดูแลให้หมดปั๊ม เอ บี เอส ทุกอย่าง หัวน็อตเดิมนะคะ ไฟหน้าเดิมให้พี่ดู รูกลมเม็ดอาร์คสวยๆ ไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ เครื่องเดิมไม่มีสั่นนะคะ ไม่มีกระตุกสำหรับตัวเครื่องนะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมค่ะคุณพี่ ปั๊มเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยขยับนะ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ตามการใช้งานนะ มีร่องรอยนะคะ เป็นรูเล็กน้อยนะ แต่ว่าไม่ตกท้องช้างนะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะ คันนี้เหลือแค่ขัดทำความสะอาดเท่านั้นเลยนะคะ ตัวรถสวยนะ ไม่มีร่องรอยตีลังกามานะคะ หัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนไข เดิมทุกจุดเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คุณพี่สำหรับ Revo สองจุดสี่ รุ่นมิดนะคะ เป็นตัว Double Cab Prerunner เกียร์แมนนวลนะคะ ปียี่สิบเอ็ดนะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สีขาวด้วย ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นต้นๆ เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ ถ้าคุณพี่ท่านใดสนใจให้ทักมาสอบถามหนูได้นะคะ รายละเอียดช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้เรียบร้อย หารีโวหากระบะ ราคาดีและตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ต้องที่หนูเท่านั้นคุณพี่ค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้พร้อมกับฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะคะ คุณพี่ดูแลหลังการขายให้ และที่สำคัญเลยนะ บริษัทเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณพี่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใกล้ไกลนะคะ ไปเซ็นได้หมดนะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทย ส่งรถสไลด์ให้ได้นะคะสำหรับใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วเรียบร้อยทักมาได้ค่ะคุณพี่สำหรับวันนี้นะ หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ มีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ลาไปแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ